GPX Drone ตัวนี้ทำการ collab กับบริษัท เอส วาย เอ็ม บริษัทสกูตเตอร์จากไต้หวัน GPX Drone ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ตัวนี้เป็นรุ่น สอง วาล์วนะครับผม สี Midnight Blue ส่วนตัวนี้ผมใช้มาแล้วก็ประมาณ เจ็ดหมื่น กิโลนะครับ รับประกันเรื่องตัวเครื่องเลยไม่มีปัญหาแน่นอนครับ ก็อาจจะมีจุกจิกบ้างนะครับ ตามอุปกรณ์เอ่อข้อเอ่อข้อต่อ พวกไฟปลั๊กหัวเทียนอะไรอย่างนี้นะ ก็มีบ้างอยู่นิดหน่อยนะครับ แต่โดยรวมใช้แล้วกับการใช้งานในเมืองก็ถือว่าโอเคนะครับผม ก็รูปลักษณ์การดีไซน์ก็สวยใช้ได้นะครับ ไม่น้อยหน้าใครเลย แล้วก็ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนท่อนะครับ เปลี่ยนโช้ค เพราะว่าโช้คโช้คเดิมนี่จะนิ่มนิ่มมากเลยนะครับผมสำหรับสองคน ก็ใครที่สนใจนะครับ ตอนนี้มีตัวสี่วาล์วมาแล้วนะครับผม ก็ลองไปศึกษาข้อมูลกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับผม ส่วนตัวผมก็โอเคนะครับ รับได้นะครับกับ รถราคา เจ็ดหมื่น กว่าบาทนี่นะฮะ ถือว่าคุ้มค่าครับกับการใช้งานในเมือง ส่วนตัวผมเองผมใช้คุ้มแน่นอนครับ ตอนนี้รถยังไม่ถึงปีเลย ใช้มา เจ็ดหมื่น แล้ว รับประกันครับ ขับสนุกแน่นอนครับผม